อ้าวเพื่อนๆสาแลมาอีกแก้วปีนี้ ปีหนึ่งเนี่ยถึงจะได้กินครั้งหนึ่งแล้วเพื่อนๆรู้ไหมนะคะเดี๋ยวมันก็จะหมดหน่ายแก้วปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งเพื่อนๆเห็นมอกว่าจะได้สาแลมานะบางต้นมันก็ต่ำบางต้นมันก็สูงมันอันตรายมากๆเห็นดูวิธีการขึ้นของเขาดูนเห็นมอ ยอดสูงนะไม่ใช่ง่ายๆเด้อเพื่อนๆโน่นดูข้างบนโน่นเห็นมอคนขึ้น อ่านี่คือว่ายอดสูงจัดเลยความสูงตรงนี้ประมาณหน้าก็เกือบยี่สิบ ยี่สิบเมตรไม่ถึงร้อยเมตรอะ ยี่ ยี่สิบเมตรร้อยเมตรเกือบกิโลแล้วแน่ดูบันได ดูบันไดในการขึ้นอ่ะดูดูดูใกล้ๆเน่บันได ใครอยากจะขึ้นมั่ง ดู อันนี้คุยกันก็คือว่าข้างบนสูงเพื่อที่ว่า กว่าจะได้สาแล อ้าวดูดีๆนี่นี่ดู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 สาแลสาแล ฮันแน่นี่ เห็นมอเห็นเห็นสาแลมอนี่ มันเป็นแบบนี้ สาแล ใครอยากได้ตะกิดทักมา เมนูมีแกงส้มทอดใส่ไข่หรือว่าจะไปต้มยำทำแกงให้ก็แล้วแต่เพื่อนๆอันแน่ ดูดูอ่ะต้นมันเป็นแบบนี้ เห็นต้นเห็นต้นเน่
รู้มึงอ่ะ
ดูต้นมัน มันเป็นแบบนี้เพื่อนๆบางต้นมันก็สูงบางต้นก็ต่ำแต่ในการที่ว่าเขาเอาขึ้นนะคะดูความสูงไม่ใช่ใกล้ๆอ่า
ลงลง
โอเคเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนเห็นนะคะตรงนี้ อันนี้เขาสั่งกันใช่ไหมป้า
เออ
เขาสั่งเอาไปไหนกันนะ
พระเขาจะไปให้
เอาอ๋อ
พระเขาสังสามกิโล
เอา โอ้เนาะอันนี้สดๆใครอยากได้ติดต่อมาเด้อเพื่อนๆจ้ะก็สวัสดีจ้า